โลสวัสดีทุกคน ว้าวว้าวว้าววันนี้เราพาทุกคนมาเปิดกล่องของเล่นนะคะ เต็มกล่องไปหมดแล้ว มาดูกันเลย ในมือเราตัวแรกก็คือเจ้า Rabbit โอ้ Rabbit โอ้ Rabbit เจ๊งไปแล้วนะคะอ่ะโอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาดูตัวถัดไปอ่ะ Dogs วิ่งไปเลยอ้าว นี่โอเค เดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวถัดไปกันเลยนี่ Buffalo กล่องของเล่นมากมายเลย นี่ นี่ไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวถัดไปในกล่องดีกว่าทุกคน อะไรมันร้องแล้วทุกคน นี่ Elephant นี่วิ่งไปแล้วนะคะโอ้โหโอ้ว้าว ไปนู่นเลยเดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวถัดไปกันเลย Dogs นี่ตามไปเลยนะ แล้วก็มีเจ้าไดโนเสาร์ด้วย โอ้ว้าว ตามไปเลย ไปเลยนะ เจ้าไดโนเสาร์โอ้ โอ้ว้าว สุดยอดไปเลย นี่อีกตัวหนึ่งแล้วก็เราจะมาดูอีกนะคะทุกคนมีอะไรบ้าง กบอบอบไปแล้ววู้ฮู้ โอ้ว้าวว้าวว้าวกระโดดไปเลย แล้วก็จะมีเจ้า Crocodile let's go ทุกคน มันไปรวมอยู่ตรงนู้นหมดแล้วนะ ว้าว ไหนเรามาดูอีกซิว่ามีตัวอะไรกันบ้าง นี่ Elephants Dinosaur อีกัวน่า Milk cow แม่วัวนมของเรา แล้วก็ของเล่นอีกมากมายนะคะ โอเค วันนี้เราลาทุกคนไปก่อนนะ bye bye เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ